สวัสดีค่ะ Topsib เบียน หากพูดถึงกลุ่มคนที่ค้นพบผู้คนหรือสิ่งของแปลกๆโดยมากก็จะเป็นพวกนักโบราณคดี นักผจญภัย หรือนักล่าสมบัติอะไรพวกนั้นใช่ไหม แต่จริงๆแล้วทหารก็เป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เจออะไรน่าเหลือเชื่อเยอะมากเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นสุสาน ขุมสมบัติ หรือแม้แต่เงินสด นี่แค่น้ำจิ้มนะ ที่เหลือพี่ๆเขาเจออะไร น่าระทึกใจอีกหรือไม่ ไปติดตามกันเลย อุโมงค์ลึกลับ เชื่อมีว่าเคยมีการค้นพบสุดน่าทึ่งจากกองทัพอิสราเอล อย่างอุโมงค์ลึกลับใกล้ชายแดนอิรักด้วย ถ้าถามว่าน่าทึ่งยังไง นั่นก็เพราะกองทหารของอิสราเอลต้องใช้เวลามากกว่าหนึ่งปี กว่าจะมาค้นพบอุโมงค์เส้นนี้ หลังตรวจสอบพบว่าเซ็นเซอร์ใต้ดินที่ติดตั้งไว้ตามแนวชายแดนอิสราเอลกว่า ห้าสิบห้า กิโลเมตร ตรวจจับได้ นั่นหมายความว่าอุโมงค์นี้ถูกขุดขึ้นเพื่อใช้ลักลอบเข้าชายแดน ทางกองทัพคาดว่าผู้สร้างอุโมงค์นี้คือกลุ่มผู้ไม่ประสงค์ดีในพื้นที่ โดยอีกฝ่ายอาจใช้ที่นี่เพื่อซุ่มโจมตีด้วยอาวุธหนัก ถึงจะบอกว่าอุโมงค์เส้นนี้ใช้เพื่อลักลอบเข้าชายแดนอิสราเอล แต่สบายหายห่วงได้ เพราะไม่พบสิ่งแปลกปลอม หรืออันตรายอะไรในอุโมงค์เลยแม้แต่ชิ้นเดียว เอ๊ะ หรือว่าพวกเขารู้ตัวก่อน ก็เลยชิ่งไปแล้ว สมบัติของชาวอัสซีเรีย สมบัติเป็นสิ่งที่หลายคนอยากค้นพบ แต่ก็คงทำได้แค่ฝัน แต่บอกเลยว่าไม่จริงหรอก เพราะมีคนค้นพบขุมทรัพย์น่าเหลือเชื่อในอิรักมาแล้ว โดยเป็นทหารของกองทัพอิรักที่พบเข้ากับขุมสมบัติของชาวอัสซีเรีย ระหว่างสำรวจเครือข่ายอุโมงค์ของกลุ่มผู้ร้าย ภายในอุโมงค์มีภาพแกะสลักนักบวชและพิธีกรรมทางศาสนาอายุเกือบ สองพัน ปีอยู่ ไหนจะมีการค้นพบวิหารปริศนา และสิ่งที่ดูเหมือนทางเข้าพระราชวังโบราณ สมัยอารยธรรมอัสซีเรีย คาดว่าน่าจะสร้างในช่วง สองพันห้าร้อย ถึง สองพันหกร้อย ปีก่อน และยังมีวัตถุทำจากทองคำที่พวกไม่ประสงค์ดีทิ้งไว้อยู่ด้วย เมื่อถึงจุดนี้หลายคนคงคิดจะไปตามล่าสมบัติกันอยู่สินะ แต่เสียใจด้วย ปัจจุบันสมบัติตกอยู่ในความดูแลของพิพิธภัณฑ์อังกฤษเรียบร้อยไปแล้ว ถ้าอยากเห็นก็ไปชมกันได้นะ อย่าไปสำรวจพื้นที่เองเชียว ขอเตือน ถังระเบิด ลองนึกภาพว่าหากคุณเป็นนักประดาน้ำไปดำน้ำอยู่ดีๆ แล้วพบถังระเบิดดูสิ จะทำยังไงดีนะ และขอบอกว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์สมมุติ แต่เกิดขึ้นจริงกับทหารของกองทัพเรือ ดำน้ำลงไปพบระเบิดตอร์ปิโด จมอยู่ใต้น้ำ ระเบิดลูกนี้ชื่อว่าระเบิดถังไวของเรนส์ ฝีมือของกาเบรียลเรนส์ ทหารกองทัพสหรัฐที่ประดิษฐ์ขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ลักษณะของระเบิดเหมือนกับชื่อเดะบรรจุดินปืนและฉนวนระเบิดเข้าไปในถังไวน์ก่อนจะฝังระเบิดไว้ในดินใต้น้ำเพื่อป้องกันเส้นทางใต้น้ำและป้อมปราการที่ตัวถังมีการทาด้วยยางไม้เพื่อทนต่อสภาพใต้น้ำและติดกรวยเหล็กที่ปลายทั้งสองด้าน โชคยังดีนะที่ดินระเบิดเสื่อมสภาพหรือด้านไปหมดแล้วทหารเรือกลุ่มนั้นก็เลยรอดตัวจากการตูมตามไปได้อย่างหวุดหวิด ป้อมปืนรูปกะโหลก การพบซากป้อมปืนรถถังก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ถ้าดูจากมุมสูงเป็นใครก็ต้องตะลึงกับภาพที่น่าสะพรึงกลัวพอรูปร่างของมันเหมือนกะโหลกนะสิเรื่องมันก็มีว่านายทหารหญิงคนหนึ่งชื่ออีรีนาไรบาคอฟผู้ค้นพบด้วยความบังเอิญเล่าว่าได้ตรวจสอบแล้วว่าป้อมปืนรูปกะโหลกเป็นชิ้นส่วนของรถถังของกองทัพรัสเซียที่ถูกทำลายในการต่อสู้ระหว่างสองดินแดนเธอเล่าต่อว่ารถถังนั้นอาจถูกทำลายในระหว่างปฏิบัติการกู้คืนหมู่บ้านฮูซาริสกาในเขตนครคาคิฟซึ่งภาพที่เธอได้ถ่ายมานั้นสะท้อนถึงการสูญเสียหลังความไม่สงบไม่น้อยและเมื่อภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ในหน้าหนังสือพิมพ์ The Economist ก็กลายเป็นที่ฮือฮาจนมีการเอาไปทำเป็นลายสักและลวดลายบนเสื้อยืดมากมายเลยทีเดียว โถโบราณ คงไม่มีใครเชื่อแน่ๆว่าระหว่างที่ขุดคลองหรือคูน้ำเราจะได้ค้นพบของโบราณและของมีค่าต่างๆขึ้นมาได้แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีอย่างการค้นพบอันน่าเหลือเชื่อของทหารกองทัพยูเครนในครั้งนี้บอกเลยว่านักโบราณคดีต้องยิ้มแป้นกันเลยทีเดียวเมื่อพวกเขากำลังสร้างป้อมปราการและขุดคูสนามเพาะอยู่กับพบกับโถโบราณคอขวดทรงสูงสภาพดูดีพร้อมกับชิ้นส่วนเซรามิกจำนวนหนึ่งคาดว่าน่าจะมีอายุประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ปีซึ่งเป็นช่วงที่จักรวรรดิโรมันปกครองอยู่และเมืองโอเดสซายังใช้ชื่อว่าโอดิสซีอุสอยู่เลยส่วนตอนนี้โถที่เหล่าพี่ๆทหารขุดพบได้ย้ายไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์แหล่งโบราณคดีของเมืองโอเดสซาเรียบร้อยแล้วใครสนใจก็ไปดูได้นะ คาซุก้าโฟ สมมุติว่ากำลังเดินอยู่ในป่าและพบกับตู้เหล็กสี่เหลี่ยมปริศนาขนาดยักษ์ใหญ่จะตกใจจนวิ่งหนีหรือเผือกต่อดีล่ะแน่นอนคนส่วนใหญ่ก็ต้องขอดูหน่อยแล้วว่ามันคืออะไรเหมือนกับพี่ๆทหารกองทัพยูเครนที่พบสิ่งนี้ถูกทิ้งร้างไว้ในป่าบริเวณชานเมืองเคียฟจึงลองตรวจสอบดูและพบว่าวัตถุดังกล่าวมีชื่อเรียกว่าคาซุก้าโฟอุปกรณ์ทางทหารที่ใช้ตรวจจับและรบกวนอุปกรณ์เรดาร์ขนาดใหญ่อย่างระบบเตือนภัยทางอากาศการรบกวนระบบควบคุมอากาศยานและดาวเทียมสอดแนมซึ่งคาซุก้าโฟที่สมบูรณ์จะมีพาหนะสองคันพ่วงอยู่คันหนึ่งติดตั้งอุปกรณ์การทหารแบบอิเล็กทรอนิกส์อีกคันเป็นศูนย์สั่งการแบบเคลื่อนที่โดยทั้งสองคันจะอยู่บนรถบรรทุกแปดล้อ เค เอ็ม เอ ซี หก ห้า สาม ศูนย์ เอาง่ายๆเจอระบบของคาซุก้าโฟแค่ครึ่งเดียวก็มีแสนยานุภาพทำให้ระบบของกองทัพต่างๆที่โดนได้รับความเสียหายมากแล้วแต่จะว่าไปของสำคัญแบบนี้มาถูกวางทิ้งๆขว้างๆแบบนี้ได้ไงไม่อยากจะเชื่อเลย บล็อกบัสเตอร์ ถ้าวันหนึ่งมีคนยื่นกล่องไม้เปื้อนฝุ่นดินใบใหญ่มาให้คงเดากันสารพัดว่าของข้างในคืออะไรแต่เชื่อว่าถ้าได้ฟังจากเหตุการณ์นี้คงไม่อยากเปิดอีกแน่นอนโดยเรื่องก็มีอยู่ว่าทหารสหรัฐมอบกล่องไม้ที่ค้นพบให้กับทางกองทัพอิตาลีแต่พอเปิดกล่องกลับพบว่าข้างในมีระเบิดลูกยักษ์ที่ใช้กันในปี หนึ่ง พันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า น้ำหนักกว่า หนึ่งพันแปดร้อย กิโลกรัมอยู่ด้วย โดยระเบิดดังกล่าวมีชื่อเรียกว่า บล็อกบัสเตอร์ พบในสนามใกล้ฐานที่ตั้งกองทัพสหรัฐเดลดิน ที่มีอายุกว่า เจ็ดสิบ ปีแล้ว ทำให้ทางกองทัพอิตาลีต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน และอพยพผู้คนบริเวณรอบๆ กว่าหมื่นคนออกไป เพื่อเริ่มปฏิบัติการกู้ระเบิดเร่งด่วน จนเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันสิบสี่ ทางกองทัพกู้ระเบิด และขนย้ายไปทิ้งไว้ในถ้ำใกล้เคียงได้สำเร็จ เฮ้อ ต่อไปนี้ก็อย่าไปรับกล่องจากใครส่งเดชอีกล่ะ เกิดตุ้มตามขึ้นมา จะมีคุ้มกันนะ เงินสด หลายคนคงเคยวาดฝันว่าอยากให้อยู่ๆก็มีฝนเงินโปรยลงมา หรือเดินไปเจอกองเงินเป็นฟ่อนตกอยู่ รู้หรือไม่ว่าเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นจริงในฟิลิปปินส์ เมื่อโชคนำพาทหารกองทัพฟิลิปปินส์ให้ไปพบกับเงินกองใหญ่ที่ไม่น่าเชื่อว่าจะไม่มีเจ้าของอยู่ การค้นพบครั้งนี้ทางกองทัพรายงานว่ามีมัดธนบัตรกองใหญ่และเช็คเงินสดมูลค่ารวมกว่า ห้าสิบเอ็ดจุดสอง ล้านบาท สถานที่ค้นพบคือแหล่งกบดานของเหล่าผู้ร้ายในเมืองมาราวี คาดการณ์ว่าเงินสดจำนวนดังกล่าวอาจได้มาจากการปล้นธนาคารแลนด์แบงก์ตั้งแต่วันแรกๆที่กระทรวงกลาโหมได้เริ่มปฏิบัติการทางทหารบุกปราบปรามผู้ร้ายกลุ่มนี้ก็เป็นได้ แหม เห็นแล้วก็ได้แต่อิจฉา ถึงจะว่าอย่างนั้นก็เถอะ เจอเงินแล้วเอาไปใช้ไม่ได้นะ ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อน จะได้ไม่โดนคดีลักทรัพย์ไง โดรนเกาหลีเหนือ ทำเอาทหารกองทัพเกาหลีใต้ถึงกับตะลึงเมื่อพบกับบางสิ่งสีฟ้าๆหน้าตาเหมือนเครื่องบินของเล่นแถวๆชายแดนเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้เข้า จึงนำไปตรวจสอบดูเพราะเดาว่าน่าจะเป็นของแปลกปลอมแน่ๆก่อนจะเรียกเสียงหัวเราะให้กับทางกองทัพเกาหลีใต้ไม่น้อยเมื่อพบว่าสิ่งนี้คือโดรนสอดแนมทางการทหารของทางฝั่งแดนโสมแดงที่สร้างขึ้นโดยใช้โมเดลเครื่องบินเนื่องจากพบกล้องตัวจิ๋วความละเอียดต่ำถูกติดตั้งไว้แต่ถ้าเทียบกับโดรนทางการทหารของเกาหลีใต้หรือสัญชาติอื่นแล้วไม่น่าเชื่อจริงๆว่าโดรนที่ใช้สอดแนมของเกาหลีเหนือจะมีรูปร่างและสีสันโดดเด่นเตะตาได้เกินเบอร์ขนาดนี้อีกทั้งความละเอียดต่ำจนแทบมองไม่เห็นอะไรเท่าไรอีกด้วยไม่รู้ว่าอีกฝั่งเขาทำเอาฮาหรือว่าเป็นแผนให้อีกฝ่ายตายใจกันแน่นะเนี่ย สุสานแห่งคาซาลัก เคยได้ยินกันไหมว่าการขุดคูน้ำก็เหมือนกับการขุดสมบัติเพราะอาจโชคดีค้นพบอะไรบางอย่างที่น่าเหลือเชื่อก็ได้อย่างเหตุการณ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ กองทัพบกของบัลแกเรียได้ขุดพบสุสานโบราณระหว่างการขุดตั้งคูน้ำชื่อว่าสุสานแห่งคาซาลักสร้างขึ้นเมื่อ สี่ร้อย ปีก่อนคริสตกาลหรือประมาณ สองพันสี่ร้อย ปีที่แล้วทางกองทัพเชื่อว่าสุสานดังกล่าวเป็นของอารยธรรมโบราณอย่างชาวทาเชียภายในสุสานมีห้องฝังศพส่วนกลางและโถงด้านข้างทั้งสองห้องมีการเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังเป็นรูปพิธีในงานศพการลักพาตัวเจ้าสาวและงานเลี้ยงอาหารชุดใหญ่การค้นพบที่ไม่น่าเชื่อครั้งนี้ทำให้หลายๆคนคงคิดอยากจะไปขุดสมบัติที่สุสานขึ้นมาเลยสินะแต่เสียใจด้วยเพราะปัจจุบันสุสานดังกล่าวอยู่ในการดูแลขององค์กรยูเนสโกเรียบร้อยแล้วถึงเข้าไปก็โดนส่งกลับสถานเดียวนะสิ อารามชีจักรวรรดิไบเซนไทน์ ถ้าพูดถึงที่ตั้งฐานทัพทหาร ส่วนใหญ่มักอยู่กลางหุบเขาลึก โดดเดี่ยวไม่มีอะไรอยู่รอบๆ แต่ไม่ใช่กับฐานทัพของกองทัพบกอิสราเอล เพราะที่นี่ไม่ใช่แค่ทำเลทองอย่างเดียว แต่ยังค้นพบสิ่งน่าเหลือเชื่อด้วย อย่างครั้งนี้พวกเขาได้พบกับอารามชีของจักรวรรดิไบเซนไทน์ระหว่างปฏิบัติการสร้างทางสำหรับใช้ในการทหาร ชื่อว่าบูรีเอล ฮานายา ถูกสร้างขึ้นประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีที่แล้ว การขุดเจาะสำรวจครั้งแรก พบอาคารสองหลัง หลังหนึ่งเป็นโบสถ์ตกแต่งภาพโมเสกหลากสีรูปสัตว์และพืชต่างๆ โถงทางเข้าที่พำนักสำหรับแม่ชี และห้องบำเพ็ญเพียรที่สร้างเป็นหอคอย ประกอบด้วยหลายห้องและสุสานใต้ดิน อาคารอีกหลังเป็นโรงครัวและที่พักสำหรับผู้แสวงบุญ ส่วนศูนย์กลางอารามถูกหน้าดินปกคลุมช่วยรักษาสภาพไว้ นี่สินะที่เรียกว่าตั้งฐานทัพเป็นเหตุ สังเกตได้ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยากอร่อยจุใจกับ Topsib Box ชมใหม่ เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อย สั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย